ผู้ชมไปต่อกันที่ภาคอีสานกันหน่อยนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์มันเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่หลายคนน่าจะมองว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยหรือไม่น่าจะถึงขั้นนี้เลยนะครับนั่นก็คือมีคุณลุงคนหนึ่งนะครับอายุประมาณห้าสิบสามปีเขาไปขอยาเส้นจากหลานตัวเองเป็นหลานชายแต่ว่าหลานชายเนี่ยเห็นว่างกยาเส้นนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นมวลสุดท้าย
อืม
ก็เลยไม่ได้ให้คุณตาไปทีนี้คุณตาหัวร้อนโมโหนะครับก็เลยคว้าจอบ
ครับ อืม
มาตีหัวหลานคนดังกล่าวเข้าอย่างแรงจนทำให้เลือดอาบนะครับหลานยืนยันบอกว่าไม่ให้อภัยเด็ดขาดโดยจะมีการดำเนินคดีให้ถึงที่สุดต่อไปครับ เนี่ยฮะยาเส้นเป็นเหตุสังเกตได้จริงๆสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับคือเชื่อว่าหลายคนในมุมนึงเนี่ยก็ก็ขำนะ
ใช่
นะครับแต่ว่าอีกมุมนึงก็ต้องบอกว่าน่าเห็นใจ
อืม มันเอ็นดูอ่ะคุณเลือดอาบเลยอ่ะแล้วเป็น
ใช่ฮะ
เป็นลุงแท้ๆอ่ะโอ
ครับสาเหตุอย่างที่บอกเลยมันไม่น่าจะเกิดถึงนะฮะขั้นนี้นะครับจนถึงขั้นเลือดตกยางออกนั่นเองครับ
้ ครับ
เรื่องนี้ร้อยตำรวจเอกปรีชาศักดิ์ศักยะปรีชารองสารวัตรสอบสวนสภ.บ้านด่านรับแจ้งเหตุทำร้ายร่างกายมีคนได้รับบาดเจ็บนะครับอยู่ที่บ้านสองห้องหมู่ที่เก้าตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์จึงประสานหน่วยกู้ชีพเทศบาลตำบลบ้านด่านร่วมตรวจสอบเหตุการณ์ในครั้งนี้นี่ฮะเดินออกมาจากด้านหลังบ้าน
อืม
อันนี้เป็นคุณตานะอายุห้าสิบสามปีชื่อว่านายดำนะครับณจุดเกิดเหตุไปพบนะครับนายเฉลิมชัยอายุสามสิบสี่ปีเฉลิมชัยเนี่ยเป็นหลานนะครับเป็นคนบาดเจ็บอยู่ในสภาพศีรษะมีเลือดอาบแต่ยังคงพอมีสติอยู่นะครับคงเป็นคนนี้นะคนที่ใส่เสื้อสีเขียวลายทหารนะครับคือเขาเนี่ยโอ้โหถูกเอาจอบฟาดที่บริเวณหัวหัวแตก
ครับ
แล้วก็เลือดไหลอาบลงมานะครับคือเขานั่งรอเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลเบื้องต้นหลานเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตนเองนั่งเล่นอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านนะครับคุณลุงนะครับชื่อว่านายดำอายุห้าสิบสามปีเป็นลุงของตนเองนี่แหละนะครับก็คือมาขอยาเส้นมวนหนึ่งแต่ว่าตนเหลือเพียงแค่มวนเดียวก็เลยไม่ได้ให้ไปหลังจากนั้นไม่ถึงห้านาทีแป๊บเดียวครับจู่ๆนะครับคุณลุงเนี่ยได้ใช้จอบฟาดมาที่หัวของตนอย่างแรงตนเสียใจที่ต้องมาทะเลาะกันเพราะเรื่องเพียงแค่ยาเส้นมวนเดียวเท่านั้นทั้งนี้ตนจะไม่ให้อภัยเด็ดขาดโดยจะให้ตำรวจจัดการตามกฎหมายต่อไปนั่นเองครับ
อืม
ทีนี้จากการสอบถามคุณลุงที่ชื่อว่านายดำเนี่ยอยู่ในอาการมึนเมาพอจะนึกออกแล้วใช่ไหมครับ
อืม ครับ
อีกหนึ่งสาเหตุหลักก็คือเมานี่เองมึนเมายอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุจริงสาเหตุเพราะขอยาเส้นจากหลานแต่หลานไม่ให้ทำให้ตนเจ็บใจ ที่ไม่ได้สูบยาเส้นก็เลยเดินไปเอาจอบนะฮะคว้าจอบที่บ้านมาแล้วก็เดินกลับมาเอาจอบนั้นเนี่ยตีไปที่หัวหลานหนึ่งครั้งแต่ไม่คิดว่าจะรุนแรงขนาดนี้คิดได้ยังไงนะครับคิดได้ยังไงที่ไปเอาจอบมาฟาดหัวหลานแล้วก็คิดได้ยังไงว่าตีไปขนาดนั้นแล้วหัวจะไม่แตกใช่ไหมครับ
อืม นั่นน่ะสิคุณ
ขณะที่นางอนงอายุหกสิบแปดปีเสื้อส้มคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าปกติทั้งคู่ไม่เคยทะเลาะกันนะวันนี้เห็นนายดำก็คือลุงเนี่ยเมาเหล้าเดินไปเดินมาเห็นอีกทีก็ถือจอบมาฟาดหลานนะครับจนเลือดอาบแล้วนั่นเองครับโอ้โหเจอตำรวจนะครับนั่งกับพื้นเลยทีเดียวนั่งพับเพียบเรียบร้อยก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมานายดำเนี่ยได้ก่อเหตุใช้ค้อนทุบมิเตอร์ไฟฟ้าที่เราเห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับทุบมิเตอร์ไฟฟ้าของเพื่อนบ้านแตกมาแล้วซึ่งสาเหตุก็คือมาจากเพื่อนบ้านไม่ยอมให้ต่อไฟฟ้าใช้เพราะว่านายดำเนี่ยไม่ยอมช่วยค่าไฟซึ่งครั้งก่อนนายดำก็เมาเหล้าเช่นเดียวกันนั่นเองครับ
อืม แสดงว่าเป็นคนที่พอเหล้าเข้าปากแล้วก็สติฟั่นเฟือนคุณผู้ชม <laughs> อาจจะเกิดอาการอย่างที่เห็นเนี่ยผมเห็นลักษณะตอนที่แกเจอตำรวจครั้งแรกแกเหมือนยกมือข้างขวาขึ้นมาตะเบะด้วยแล้วก็มีแบบว่าก้มกราบเนี่ยตลอดเวลาเลยเหมือนขอขมงขอขมาไม่ต้องขอนู่นต้องไปขอหลานตัวเองเนี่ยคุณผู้ชมตอนเข้ามานะแล้วเดี๋ยวดูคุณผู้ชมดูเนี่ยเขาจะเหมือนจะเอามือทำแบบตะเบะตำรวจ <laughs> เออเหมือนแกยังคงมีอาการเมาอยู่เนี่ยคุณ <laughs> เออมันก็ดูแบบเอ๊ะต้องเตือนสติกันหน่อยไหมแต่ไม่แน่ใจว่าในบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยอยู่กับหลานแค่สองคนหรือเปล่าหรือว่ามีใครอยู่ด้วยมีภรรยาไหมหรือว่ามีลูกหลานอีกมากเหนือจากนี้อีกไหมเพราะมีหลานก็ต้องมีลูกใช่ไหมคุณ
ครับ
ลูกสามารถมาเตือนสติได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ เนี่ยฮะก็ถือว่าเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวอีกรูปแบบหนึ่งก็ว่าได้นี่นะครับทุกคนสามารถมีส่วนในการที่จะช่วยยุติความรุนแรง
อืม
ในครอบครัวได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับ
ครับ
เขาเขา
เอง
ไม่ได้ทำอะไรครับ
เองเดินไปบ้านเองว่าอะไรเขาไหมเขาว่าอะไรเองไหม
พี่เดินพี่เดินไปบ้านนะ
ครับ
แล้วเขาว่าอะไรไหม
ว่า
ว่าไง
เออเขาว่าพี่ว่ายังไง
ว่า มาที่แรกมา มาขอยาสูบ
มาอ๋อมาขอยาสูบเออ แล้วยังไงต่อ
ทีนี้ผมไม่ให้
เออ
มันมาตีผม
ฮะ
มันมาตีผม
พี่พี่ไม่ให้
ครับ
เขาอ๋อคือเขาเขา เขา
ครับ
ตะดำกินไปไปกี่ขวดเนี่ย
ตัวนั่นน่ะ
คือกลัวกลางครับผม
ครึ่งขวดกับกลางหนึ่งเหล้าขาวเหรอ่ะ
ครับผม ครับผม
แล้วทะเลาะกันเรื่องอะไรอ่ะถึงตี
ผมไม่ได้ทะเลาะที่บอกไปขอไอ้ยาเส้นม้วนครับผมจะนาย
เออ
ก็บอยนาขอยาเส้นม้วนดูนี่มาเสร็จก็ด่าผมไอ้มันด่าผมไปนะ
เขาเขาเขาไม่ให้ยาเส้นใช่ไหม
ครับผมไม่ให้ผม
ก็เลยโมโหอ่ะ
ผมเก็บกลบุหรี่ผมดู
เอาเอาเอา
แล้วก็สมมติว่าเล่นผมก่อนผมก็เล่น
เออใช้จอบตีเลย
จ้ะ
ตัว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 เหล็กเลยใช่ไหม
ตัวเหล็กเลยเหรออ้วกอย่างแรงฉันก็โอ้ยฉันก็เลยลองไปอีกอ้ำมึงทำอะไรอย่างนั้น
อืม
ตีสองที มันก็หยุด
อ๋อ
นี่เคี้ยวนี่ของ